สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ayesha Parati นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ประเทศมาเลเซีย เราจะพาเพื่อนๆมากินแฮมเบอร์เกอร์ของประเทศมาเลเซียนะคะ ตัวนี้เราสั่งเป็นแฮมเบอร์เกอร์ไก่นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 4 ริงนะคะ 4 ริงก็ตกประมาณ 30 กว่าบาทนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าข้างในเขาใส่ยังไงบ้าง เขาก็จะห่อกระดาษมาให้เราแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ เป็นเบอร์เกอร์ไก่นะคะ ด้านในเขาก็จะใส่เป็นเหมือนผักนะคะ แล้วก็จะมีน้ำซอสให้ ก็มีตัวกะหล่ำ มีมายองเนส แล้วก็มีซอสนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวเนื้อของไก่นะคะ โอ้ ให้มาแบบจุกๆนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ให้มาแบบ 2 ชิ้นนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆ นี่ แล้วก็ด้านล่างก็จะรองด้วยตัวหอมแขกนะคะ แล้วก็จะมีตัวแตงกวาสไลด์ แล้วก็จะมีเป็นอ๋อ มีสับปะรดด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่จะเป็นชิ้นของสับปะรดนะคะ แล้วก็ใส่ซอสนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามากินกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นแบบไหน นี่เลย ตัวเนื้อเขานะคะ ตัวนี้เค็มกำลังดี ตัวขนมปังก็นุ่มนะคะ ซอสเข้าเนื้อด้วย ไม่แย่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ร้านที่เขาขายแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เราสามารถหากินได้ทั่วๆไปนะคะ ตามริมทางเลย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย คนมาเลเซียนิยมกินกันมากนะคะ เพราะว่ามันสะดวกแล้วก็ง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ รสชาติใช้ได้นะคะ หมดนี่นะคะ 30 บาทโดยประมาณ ก็อิ่มนะคะ มื้อหนึ่งพูดถึง แล้วก็ตามด้วย นี่เลยค่ะ เครื่องดื่ม ตัวนี้เป็นรสโคล่านะคะ หาซื้อได้ใน 7-Eleven นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะ อยู่ที่ 1 ริงนะคะ 1 ริงตัวนี้ก็ประมาณ 7 บาท ไม่แพงนะคะ โอ้โห ซ่าเลยนะคะเพื่อนๆ กินคู่กันนะคะ
โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มีอะไรติชมกันได้นะคะ บ๊ายบาย